สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PKXD นะคะทุกคน โอ้โหพี่เฟียนะคะ ไม่ได้ถ่าย PKXD มานานมากเลย โอ้ยอุ้ยโอ้เสียงเข้ากล้องเลยอะโอเค ทุกคนวันนี้นะคะพี่เฟียเนี่ย นี่มาเจอนี่สำหรับใครนะคะที่เล่น PKXD น่าจะรู้ดีเนาะว่ามันเป็นเทศกาลสเก็ตบอร์ดทันทีมันเป็นวาเลนไทน์ก็ตาม <laughs> นี่ค่ะทุกคนก็มาซื้อกันได้ที่นี่เลยนะทุกคนมันนะคะอยู่ใน Playground นะ นี่ คืออะไรใหม่ๆเป็นเพียบเยอะมากๆทุกคน ดูสีทางนะคะมันก็เป็นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ อะไรอะไก่เหรอ <laughs> น่าจะใช่ค่ะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ จะมาดูราคาของแต่ละสเก็ตบอร์ดแล้วว่าจักรยานด้วยค่ะ พี่เฟียนะคะได้ซื้อสเก็ตบอร์ดไปหนึ่งตัวนะ นี่ค่ะ นี่ชื่อว่า Marshmallow Bike นะคะ เป็น Marshmallow เขาเขียนว่า please don't bite it ขอร้องอย่ากินมัน อันนี้นะคะ ราคา10,000 บาท 10,000 บาทได้ อันนี้นะคะ จักรยานนี้ชื่อว่า road bike นะคะ road bike ก็น่าจะถนนจักรยานหรือเปล่า อันนี้ 75 บาทนะ แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคน walking bike walking มันแปลว่าเดินนะเขาบอกว่า perfect to go out for a ride with your friend อันนี้นะคะเหมาะสำหรับการที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนของคุณมากเลยนะทุกคนพอมานั่งนะคะ ได้นั่งสองคน อันนี้ off white bike <laughs> off white bike นะคะ ทุกคนเป็นสีขาวนะ น่ารักมาก อันนี้ LED skateboard make your night ride more fun เขาบอกว่าถ้ากลางคืนเนี่ยจะสนุกขึ้น มันเกี่ยวกันด้วยหรอ อันนี้ shark skateboard โอ้ shark skateboard ก็เป็นฉลามนะคะ นี่คือตัวมาใหม่เลยนะ เป็นค่ะ อันนี้ไม่ได้ค่ะ Star Bike เขาบอกว่า perfect to ride at night นะคะ เขาบอกมันจะสวยเมื่อขับตอนกลางคืนล้อมันเป็นดาวนะคะ ทุกคนดูสิ ก็ถ้าอันไหนนะคะ มันมีตัวแบบความสามารถเยอะที่สุด มันนะคะก็จะแพงอย่างอันนี้นะคะ ฉลามมาใหม่ก็ทั้งกระโดดสูง อะไรไฟฟ้าไม่รู้ แล้วก็ไวด้วยค่ะ แต่อันนี้เฟียซื้อไปนะคะ เป็นอัน normal นะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ normal สุดๆเลย นี่เดี๋ยวเฟียจะโชว์ให้ดู มันอยู่ในนี้ค่ะ อยู่ในล้อรถนะ นี่เลย เป็นไงทุกคนดู ความสามารถอันนี้ไม่ได้เยอะนะคะ ทุกคน ดูดิ คือมันก็เป็นง่ายๆอะนะ เขาให้เราเข้าไปทำอะไร ถ้าดูเหมือนสัตว์มาใหม่เพิ่มนะคะ แต่วันนี้เนี่ย เราไม่ได้มาหาสัตว์เรามาเล่นสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวพี่เฟียสนะคะ จะมาโชว์ skill การเล่นสเก็ตบอร์ดของพี่เฟียสทุกคนพร้อมรับชมแล้วไปกันเลย
Holy moly, moly, moly.
วู้ฮู้เป็นไงคะทุกคนพี่เฟยนะคะ ก็ได้โชว์ skill การเล่นสเก็ตบอร์ดของพี่เฟยไปเรียบร้อยแล้วนะ มันนะคะอาจจะไม่ได้ดู very cool นะคะ หรือแค่ไหนนะ เพราะว่าพี่เฟยนะคะก็ไม่ได้เก่งมาก อะไรการหานกเหรอ โอเคโอเค ก็นี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะ มันก็ราคานี้ไม่ได้สูงนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 6,000 หรือเปล่านะคะ สักอย่างนะ น่าจะ 6,000 ไม่ก็ 10,000 ได้นะคะสเก็ตบอร์ดอันนี้สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายน้องวีไปเล่นกันต่อไป บายวู้ฮู้